มันมีหนังเข้ามาใหม่นี่
ใช่
พรุ่งนี้นัดเพื่อนไป ปะ
Jurassic Park Jurassic Park
เออ
Jurassic Park อันนั้น
ไปดูกับใครอะ
Jurassic World
ไปดูกับใคร
เออ
Brianna สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับช่อง Brianna Secret ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมคำต้องห้าม EP 2
รอบนี้นะคะ มีความมันกว่ารอบแรก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่แพ้นะคะ จะต้องโดนทำโทษ
แล้วคนที่เหลือได้ที่หนึ่งอ่ะ
ก็จะได้เงินรางวัลไงคะล่ะคะ
เท่าไหร่ครับ
1,000 บาท
คราวที่แล้วนะคะหนูชนะ
ไม่ค่อยจะอวดเลย
เดี๋ยวแต่คราวที่แล้วเห็นว่าไม่มีลงโทษอะไรนี่ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ครั้งแรกคือเป็นการวอร์มลองเล่น
เป็นค่ะ
ครั้งแรกนะ Brianna คือทุกคนคิดว่ายังไง Brianna ต้องเป็นคนแพ้คนแรกแน่นอน
สุดท้าย
เป็นผู้ชนะ
เฉยเลย
ทั้งสองรอบเลย
ไม่ค่อยอวดเลยอ่ะโอเคพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ห้ามพูดคำที่อยู่บนหัวตัวเองนะ
แต่
วิ
คะ
พรุ่งนี้ไปไหนอะ
ไม่รู้
ไม่รู้อีกโอ้ย
ไม่รู้แก
เนี่ยตอนนี้เหมือนแบบอาการแบบง่วงๆไงไม่รู้เนี่ย Brianna ง่วงไหม
ไม่
เริ่มง่วงแล้วเนี่ย
พี่เคส วันนี้ iPhone เล่นกับใคร
สกายเลอร์
ได้แต่เขาเป็นอะไร iPhone เป็นอะไร เขาเป็น
ไอโฟนก็เป็นน้องไง
ไอโฟนก็เป็นโทรศัพท์
เป็นน้อง
เพื่อน
พี่หวานหนูอยากกินส้มตำอ่ะ
ก็ไปกินสิมันนั่งรออะไรล่ะบอกให้ยายทำให้กินก็ได้ใช่ไหม
ส้มตำมันใส่อะไรบ้างนะ
สารพัดไม่ว่าจะเป็นมะละกอ พริกมะนาวปรุงรสเข้าไปใส่น้ำปลาร้าเข้าไปปลาร้าเข้าไป
พี่หวานโดนแล้ว
โอ้ย
นี่นะครับ
คนแพ้คนแรกนะคะคือพี่ฟันอีกแล้วเว้ย
คนแรกของเรานะครับ
วู้ฮู้
นี่นะครับ
แสดงว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับเราแน่เลยอ่ะ
มือสั่นเลยครับ
โอ้โหดูช็อตนะดูแบบช็อตแบบ
จะกินสองอันหรือกินอันเดียว
กินสองอันเลย นี่นะคะ
หนึ่ง สอง สาม นี่เลยสิเคี้ยว ไปโรงเรียนอ่ะ ง่วงนอนบ้างไหม
ไม่นะคะ
ไม่หรอ
หนูไม่เคยนอนตอน
ตอน
เช้า
เรียน
ตอนนี้
แล้วเคสนี่ใช้โทรศัพท์รุ่นไหนเนี่ย
ใช้โทรศัพท์รุ่น เดี๋ยวนะ
เลขอะไร
เดี๋ยวนะ
เลขอะไร
12 12
สกายเลอร์ชอบเล่นกับ มี iPhone แล้วอะไร แล้วชอบเล่นกับอะไรอีก
ชอบเล่นกับอะไรของเล่นไง
ชอบ
ป๊า
เออ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหน
ไม่
พรุ่งนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุด
ใช่
ซึ่งมันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วพี่คอสอะทำอะไรอยู่ที่บ้านนั่งกินข้าวหรือว่านอนตื่นสายหรือทำอะไรพาไอโฟนไปเดินเล่นหรือ
เออพรุ่งนี้ไปกับใครบ้าง ให้ตอบเลยให้ตอบ
เอาเหรอ
ไม่ไปหยุด
เอาไม่หยุดเอาไม่ไปหยุด
ไม่ไปอยู่
หยุดหยุดไม่ไปแต่ตอนนี้ง่วงอีกแล้วเนี่ย
เอา
ง่วงไหม
ไม่ I feel energetic
อ๋ อ
you know มี ตื่นเต้นมาก
อ๋อตื่นเต้นมากต่อไปเราทำคลิปอะไรบ้างนะ
คลิปแขน
แขน
ที่หัว Brianna คิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นคำว่าอะไรอยู่
หนูไม่พูดหรอก
สมมติคิดว่าเป็นคำอะไร
เราต้องมีเล่ห์เหลี่ยม
ต้องบอกหน่อยไม่ใช่แบบบอกไม่รู้อย่างเดียวไม่ได้
นอน
นอน
หนูรู้แล้วว่ามันคืออะไรแต่หนูไม่พูดหรอก
เคสคิดว่าเคสรู้ไหม
รู้
จริงเหรอ
รู้
ก็ทุกคนบอกว่า
ใช้โทรศัพท์รุ่นไหนเนี่ย
วันนี้ iPhone เล่นกับใคร
แต่ถ้าสองคนนี้รู้แล้วนี่ยังไม่รู้ตัวเอง
ก็บอกแล้วว่าพี่คอสอ่ะพรุ่งนี้ทำอะไรไปที่ไหน
ไม่ได้ไปกับใครพรุ่งเบน่าได้ไปดูหนังกับใครไหม
มันมีหนังเข้ามาใหม่นี่
ใช่
พรุ่งนี้นัดเพื่อนไป ปะ
Jurassic Park Jurassic Park
Jurassic Park อันนั้น
ไปดูกับใครอะ
Jurassic World
ไปดูกับใคร ไปดูกับใครไปดูกับใครไปดูกับใคร
อ่ะ
นี่ one shot one shot
เราจะถามเขาทำไม
จะทวนคำถามทำไม
นี่นะครับ
ซัดไปเลยจัดไปเลย
โหพี่เคสตอนนี้เนี่ย
เรารู้แล้ว อร่อยไหม
เปรี้ยว
อือหือ
หนูกับพี่เคสอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
คู่แข่งกันอีกแล้ว
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
พูด
แล้ว
ไม่ออก
พูดไม่ออกลิ้นชา
ที่โรงเรียนอ่ะ คนเยอะไหม ใช่ใช่ไหม
ใช่
เวลาตอนหลังเลิกเรียน Brianna ทำอะไรบ้าง
เล่นเกม
นอนกี่ทุ่มตั้งแต่กลับบ้านมาก็คือ4 โมงเย็นเลิกเรียน3 โมงเลิกเรียนใช่ปะ Brianna กินข้าวตอนเย็นแล้วทำอะไรอีกกิจวัตรประจำวัน Brianna ทำอะไรไหมวาดรูปแล้วปกติ
วาดรูป
Brianna นอนกี่โมง
9
3 ทุ่ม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 เฮ้ยนอนเร็วนี่หว่า
นอนเร็ว
อย่างนี้เวลาตอนไปตอนเช้าก็ไม่ง่วงอะดิ
สงสัยง่วง
ใช่
ตื่นเช้ามาก็ไม่ง่วงใช่ปะ
นอน แสดงว่า
ไม่เลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่
ไม่รู้สึกอะไรเลย
แสดงว่าคนเรานี่แสดงว่านอนไม่เท่ากัน
นอน
มันจะไม่มีความรู้สึกง่วงอะไรใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ
ตอน
แล้ว
ง่วง
กี่ดึกแค่ไหนถึงง่วง
กี่ดึกแค่ไหน
สี่
สี่ทุ่มสี่ทุ่มแล้วอาการจะเป็นไง
ทุ่ม จะเริ่ม
คืออะไรอาการ
ขอบ
sleepy เอาไม่ได้โอเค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 
เริ่มอะไร
อยากนอน
อยากนอนแล้วอาการอยากนอนแล้วเป็นไง
ก็อยากนอนไง
สงสัยจะยากแล้ว
ดูท่าทางจะยากอะสองคนเนี้ย
นี่เหมือนจะรู้นะเอาอย่างนี้ดีกว่านี่ชอบโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรมั้ง
ซัมซุงซัมซุง
ซัมซุงแล้วอะไรอีก
ซัมซุงแล้วมีอะไรอีก
Oppo Oppo
ไม่แล้วทุกวันนี้พี่เคสอะใช้ยี่ห้ออะไรอยู่
ซัมซุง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 
ใช่เหรอไหนเอามาดูดิซัมซุงไหนขอดูยี่ห้อซัมซุงพี่เคสใช้หน่อย
อ่ะคิด คิด
ไหน ทุกคนเคสโกหกมากไหนซัมซุงของเคสไหนขอดูหน่อยยี่ห้อซัมซุงเคส
คิด
ซัมซุง
แอปเปิลหักครึ่งเนี่ยเหรอแอปเปิลกัดเสี้ยวเนี่ยเหรอ
มันคือซัมซุงอย่าเถียง
ทำไมเคสพี่เคสมัน
เอา
แบบนั้นน่ะ
ซัมซุง
ซัม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอา
ซุง
ง่ายแสดงว่า
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ถ้าเดาไม่ผิดนี่สองคนนี้น่าจะรู้แล้วแหละ
รู้แล้ว
คราวที่แล้วเราก็เหมือนกัน
ใช่ไหม รู้ใช่ไหมอันนี้รู้ใช่ไหม
แต่ว่า
รู้
รู้แบบรู้จริงเอาแบบว่าเอางี้อ่ะเดี๋ยวมันจะนานไปตัดสินเลยดีกว่าถ้ารู้จริง
ถ้ารู้แล้วพูด
ถ้ารู้จริงพูด
คิดว่าคำของตัวเองบนหัวคือคำอะไร
คำของไอ้หัวคืออะไรเอาใครจะพูดก่อนไม่น่าพูดก่อนดีกว่าว่าคิดว่าคำที่หัวไม่น่าคือคำว่าอะไร
นอน
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวเราพร้อมๆกัน โอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม iPhone
ง่วง พี่เขียนไม่เขียนไม่น่าหรอกนะ
แม่พวกนี้มันรู้ทัน
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้พี่ฝันคิดว่าพี่เคสกับ Brianna น่าจะรู้คำที่อยู่บนหัวตัวเองละ
ใช่ค่ะ
คือต่างคนต่างไม่ยอมกันนะทุกคน
สำหรับ EP นี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna Secret Club นะคะ บ๊ายบาย
ฝากไปดูต่อที่ EP 3 กันด้วยค่ะ
ไปลุ้นกันต่อนะคะ